สวัสดีค่ะ วันนี้คุณน้ำจะพามาดูการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษนะคะ โดยเอารูปแบบเหมือนการเล่นเกม Squid Game มากันค่ะ ดูเลยค่ะว่าจะสนุกสนานแค่ไหน
ให้คุณแพ้หัวโตชะมัดเลย
เกมที่หนึ่งก็คือเกม A E I O U นั่นเองค่ะ
ครูก็ให้นักเรียนดูวิดีโอนะคะ
กฎก็คือทุกท่านสามารถเดินหน้าขึ้นมาได้เมื่อเด็กน้อยหันหลังและร้อง A E I O U ถ้าเด็กน้อยเห็นว่าใครขยับตัว คนนั้นต้องถูกกำจัด ผู้ที่เข้าเส้นชัยโดยไม่ถูกจับภายใน 5 นาทีได้ จะผ่านรอบนี้ไปค่ะ ตอนนี้พร้อมแล้วเริ่มเลยค่ะ
ใครเคยดูซีรีส์เรื่องนี้กันบ้างคะ
ผู้เล่น3 2 4ถูกกำจัด
สวัสดีผู้เล่นทุกท่านทุกท่านได้รับเชิญให้เข้าร่วมเล่นเกม
นักเรียนถึงกับอมยิ้มคุณครูไปทำอะไรอยู่ใน
A E I O U กติกามีอยู่ว่า
นั้นคะ
เมื่อตุ๊กตาร้อง A E I O U ให้ผู้เล่นทุกท่านเดินออกมาหยิบบัตรคำที่วางไว้เมื่อตุ๊กตาพูด stop ทุกคนต้องหยุดการเคลื่อนไหวทันที ไม่เช่นนั้นจะโดนกำจัด ผู้เล่นที่สามารถมาหยิบบัตรคำได้ จะผ่านเข้ารอบต่อไป ขอให้ผู้เล่นทุกท่านโชคดี
ถ้าครูพูดว่า A E I O U ครูจะหันหลังไป ปุ๊บ แล้วถ้าครูหันกลับมาว่า stop ทุกคนจะต้องหยุด ห้ามเคลื่อนไหวอยู่ท่าไหนก็ต้องอยู่ท่านั้น
นี่ก็เป็นภาพกิจกรรมนะคะของการเล่นเกมนี้ ให้มาหยิบบัตรคำนะคะ
เบรกทันไหมเนี่ย เบรกไม่ทันนะเนี่ย
ซึ่งก็เป็นกิจกรรมนำเข้าสู่บทเรียนนะคะ โดยนักเรียนจะต้องนำบัตรคำหรือว่าบัตรประโยคที่ได้นะคะ เอาไปฝึกอ่านออกเสียง แล้วก็ทำกิจกรรมแสดงบทบาทสมมุติต่อไปค่ะ จะสังเกตได้ว่านักเรียนก็จะมีความสนุกสนานนะคะ ที่ได้เล่นเกมได้เคลื่อนไหวร่างกายนะคะ นักเรียนที่เห็นนะคะ ก็เป็นนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 นะคะ ก็ยังรู้สึกสนุกสนานกับการได้วิ่งเล่นเกมแบบนี้นะคะ ซึ่งการที่ครูนำเกมแบบนี้มาร่วมกับกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะ นักเรียนเขาก็จะอยากมีส่วนร่วมนะคะ แล้วเขาก็สามารถเข้าใจกติกาในการเล่นได้อย่างง่ายดาย โดยที่ครูไม่ต้องอธิบายอะไรมากเลยนะคะ มีการทำโทษผู้แพ้นะคะ แต่ก็เป็นแป้งทาหน้า ธรรมดาเลยนะคะ นักเรียนก็มีความสุข หลังจากที่ได้บัตรคำมาแล้วนะคะ นักเรียนก็จะต้องมาจับกลุ่มเพื่อสนทนาบทบาทสมมุตินะคะ
มีคนหนึ่งจะประกาศตายกลุ่มนะคะอ่ะ action.
Hi.
Oh, good morning.
Are you free to play basketball after school?
I wish I could, but I'm not free for basketball. Acting เกินร้อย
Oh, I'm so sorry, but I can't make it to dinner tonight.
เป็นยังไงบ้างคะในการที่เราเอาเกมเข้ามาร่วมในการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษนะคะ ใครที่ชอบนะคะ ก็สามารถลองไปทำดูได้นะคะสำหรับคลิปนี้ครูน้ำก็ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ